สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แอดกา
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้มาพ้อ
มาจากไหนน้อคือมาหลายจังบัดนี้
โอ้ย มาจากอุดรแหมค่ะ ในเมืองอุดรพู้นน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ มาลานธรรมแม่เบิกทรัพย์เนาะได้ยินข่าวว่าแอดกาสิมา
ครับผม
มาลัดเลยแหม
มาลัดเอา
มาลัดเอาเลขตัวเนาะอยากได้
มีแนวมาฝากอยู่ครับผม
รางวัลที่หนึ่งเนาะงวดนี้
มีแนวมา
จ้า
เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ค่ะ
นะครับ ฝันว่าเจ้าของเสือกล่ะ
อืม
เพราะว่างวดก่อนนี่ก็เพิ่นเข้าฝันเอางวดก่อนก่อนเนาะ
ค่ะ
ขออนุญาตเว้าความเก่าก่อน
ค่ะ
งวดก่อนไปเอาเลขเพิ่นมา
อืม
ก็เลยบอกเพิ่นจับขันจับเสือกเพิ่นนั่นล่ะ คันมันสิแม่นดีๆให้ไปเข้าความฝันเด้อหรือว่าคันมันบ่แม่นก็ไปบอกตัวใหม่อะไรจั่งซี้ ปรากฏว่างวดก่อนเพิ่นนำมาบอก
จ้า
เพิ่นว่าหาเอาตัวนี้เด้อไปซื้อรางวัลที่หนึ่งมันว่าซี้บอกหกตัว
อืม อื
งวดก่อน
ม
เพิ่นให้มา515 526
อืม
ผมก็ไปหาซื้อไว้526หาซื้อไว้ได้หลายใบอยู่
โอ้เขา 56 ค่ะ
บัดนี้อย่างอื่นน่ะเอาแต่สามตัวแต่56บ่เอา
อืม
56บ่เอาเสียดายแรงงวดนี้สิเอา
ตัดตัวถูกออกติแอดก้า
ว่ามันออกแล้วก็เลยบ่เอานะครับ เทิงใจ
เออ
คือว่าคันว่ามักแล้วก็คือสามตัวก็คือเอาสามตัวไปเลย
จ้ะ
ครับคันถูกก็คือได้หลาย
บ่มักก็คือบ่มักเนาะ
บ่มักก็คือบ่เอา
คันมักตัวใดนี่คือทุ่มตัวนั้นเลยบ่ค่ะ
อัดเอาตัวนั้นเลย
โอ
นะครับ
้
เรียกว่าเลขอัก
หลังจากงวดนี้อัดเอา
ค่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่นั่นก็ออกตรงๆเลยเดะ
ออกสองงวด
อื
ป๊าด
ไปเอาสองงวดก็ออกสองงวด
ม เพิ่นให้โชคเนาะ
566ครับ
เอ้ย
จ้ะ
รถใหญ่ก็มีอยู่บ่ขี่ไปมันเข้า
แม่น
อืม
ยากออกยาก
ป๊าด
ย้าน
อืม
ดวงคือดีแท้
ไปตำตอจิกตอไม้หลาย
เออ
<laughs> ก็เลยเอามอไซค์เข้าไป
ค่ะ
ดวงดีเนาะ
ครับ งวดนี้ก็ไปมาแล้ว
อืม
ได้มาแล้วเลขเสือก
ได้มาแล้วแม่นบ่
นั่นว่าสิบ่ทันได้บอก
นั่นบอกแหน่
<laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ได้มาแล้วว่าจั่งใด
จ้ะ
เลขเชือกเป็นไอ้เลขประจำตัวเพิ่นออกมาแล้วสามงวดคือกัน
บ่
อืม
งวดแรกออก852งวดสองออก65งวดสามออก
852 งวดนี้ล่ะ <chuckles>
56 งวดนี้อยู่ในมีปากกาบ่ครับ
บ่กล้า
ปากกามาจดสิเอาให้เบิ่ง
มีอยู่ค่ะมีอยู่มีอยู่
เอาปากกา
ตัวใดบ่ทันได้ออกให้เจนุชแปลเบิ่งเด้อว่าเจนุชสิตีถูกบ่
เออๆ
ให้แอดการ์เขียนให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าปากแรงเด้อตัวนี้
เขียนมาเขียนมา
ปากอย่าปาก
เบิ่งให้
อย่าเว้าแรงช่องใหญ่เพิ่นสิได้ยิน เอาช่องน้อยๆดังก่อน
เออเอาซองน้อยเราก่อนเนาะ
อย่าได้ยินเด้อช่องใหญ่น่ะ
<chuckles>
มันสิดังช่องน้อยสิบ่ได้
เดี๋ยวสิอั้นก่อนเด้อ
มาปากอย่าปาก
เขียนมา
เพิ่นสิได้ยินเราเด้อทางพุ่น
เขียนมาเขียนมา
เลขเชือกเด้อค่ะพี่น้อง แอดการ์กำลังสิเขียนให้
สาธุเด้อพันเต
นี่
ไปแล้วที่ไปไปนำของ
เอาเว้าความฝัน
หลังจากได้ตัวนี้มาไป
บอกคนเดียวเลย
ก็เลยฝันว่ามีผู้ชาย อันน่ะคืนแรกนี่เพิ่นมาหา มาบ่เว้ามีแต่ยิ้ม ย่างเข้าป่าพาเข้าป่าไปอย่างเดียว บัดนี้คืนที่สองเมื่อคืนนี่คืนวันพระ เพิ่นมา จูงแขนไปตลาดนัด บ่รู้ว่าตลาดใดคนหลายหลาย
จ้ะ อืม
ปกติคนเรามันต้องหุ้มลอตเตอรี่แม่นบ่ มาหุ้มผมมาถามผมว่าซื้อตัวใดเพิ่นว่า ผมก็เลยว่าบ่ทันได้ได้ตัวดอกนี่ผู้พามาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
เพิ่นก็เลยบอกเพิ่นกำดอกกำลอตเตอรี่นำแม่ค้าน่ะ
อืม
อันนี้ฝากไว้ก่อน
จ้ะ
เพิ่นกำลอตเตอรี่มาจั่งซี้เต็มกำเพิ่นเลยเอามาใส่มือผม
อืม
เลือกเบิ่งเด้อ
ค่ะ
549เลือกเบิ่งมีบ่เพิ่นว่าผมเลือกจั่งใดก็บ่มี
อืม
เลือกแล้วเลือกอีกมันยังบ่มี
ในแผงบ่เหลือเลย
บ่มีครับที่ว่าเพิ่นกำมาให้
โอ้ในกำมือเราน่ะอืม
ครับ บ่มี บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกให้ เจ้าของแผงน่ะ
จ้ะ
มาเลือกให้ เพิ่นก็เอาจากมือผมนี่ล่ะไปเพิ่นก็เปิดเปิดก็มีอยู่สองใบ เวลาผมเบิ่งคือบ่มีก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
หรือว่าผมไอ้ เปิดบ่ถูกบ่ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็เลยเอามาให้สองใบ
ค่ะ
ได้ซื้อนำเพิ่น
อืม เพิ่นมา
52เอ๊ย549
549
ก็กันไว้ก็546ครับคันว่า56ออกแล้ว ก็บ่ต้องซื้อก็ได้
เดี๋ยวขอพิมพ์ก่อนเด้อ
คันมันออกจากมันสิออกสามตัว <laughs> เอ๊ยออกสามงวด
อืม
ครับ
549 546กันไว้
549 ครับ546กันไว้
จ้ะสองตัวตัวใดก่อนจ้ะ
สองตัวก็ 49กับ46ครับ
ตอนนี้เลย54บ่เอาแม่นบ่แอดก้า
54บ่เอาครับ ครับผู้ใดสิเอาก็เอาได้นะครับผมตัดได้
อืม
แต่มาคักๆก็เห็นคักๆเลยก็คือ549
จ้ะ
สองตัวก็เอา49เมื่อก่อนก็มาบนนะครับที่ว่าฝันได้ ก็ออกบน
เออแม่นอีหลีแอดก้าเพราะว่าเจ๊นงได้เฮ็ดอยู่
นั่นครับ ครับมาบนออกบน
56 บ่ได้กลับเลยเนาะ
แม่นครับ
อืม
มาบนงวดนี้ก็สิให้ก็สิมาบนคือเก่าหั้นล่ะผมว่า
ค่ะ
ครับ เพิ่นคือสิบ่ให้ปริศนาดอก
49กับ 5
คัน
ให้ตรงๆเลยแม่นบ่คะนี่
แม่นให้ตรงๆเอาโลดเพราะว่าได้เว้ากับเพิ่นแล้วได้วางสัจจากับเพิ่นแล้ว
อืม ว่าจั่งใดคะ
ให้ครบเก้างวด ให้มาบอกครบเก้างวดได้มาแล้วงวดหนึ่ง
จ้ะ
แต่เจ้าของบ่ทันได้ถูก ก็สินับใหม่ต้องถูก
<chuckles> นับหนึ่งใหม่ติคันเจ้าของบ่ถูกโอ
แม่น คันผมบ่ถูก
้
ผมก็สินับใหม่ก็คือให้ผมถูกครบเก้างวด
จ้ะ อืม
สิเฮ็ดบุญให้ ว่าจั่งซี้
อ๋อจ้ะ
เพิ่นก็นำมาหาเลยตั้งแต่งวดแรกที่เว้า
อืม
ก่อนเมื่อวานนี่ก็ฝันเห็นมื้อนี้เอ๊ยเมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็น
จ้ะ
มาหาสองคืน ผู้นั้น
อืม
ว่าจำเสียงรู้จัก ว่ารู้จักกับเพิ่นก็ว่าบ่ได้สนิทดอก นะครับเพิ่นเคยไปเล่นกับลุง
อื
ตอนที่ว่าบ่ทันได้เสียน่ะเพิ่นไปเล่นกับลุง
ม
ก็เลยเห็นเพิ่นได้เว้าหยอกเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นเป็นผู้เว้าดีดีดอกเว้าม่วนคนบุญ
จ้ะ
เป็นสายบุญ
สายบุญ
สายบุญมักเฮ็ดมักทานมักซอยวัดซอยวา
เอามาให้เลขแอดกา จ้า เอางวดนี้
เสียไปแล้วเพิ่นก็บอกบุญ
เสียไปแล้วก็ยังมาให้โชคอีก
บอกโชคลาภ แม่น
ค่ะ เอางวดนี้
ไปสามงวดก็ถืกทั้งสามงวด
โอ้
ครับ
สามงวดเนาะพี่น้อง
งวดนี้ดังคักก็สิถูกคือเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ
ครับ บุญเพิ่นหลาย
ขอทั้งหมด 9 งวด
ครับ
เอาแอดกา
ผมขอนำเพิ่นเก้างวดเด้อครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้จักงวด
จ้า ค่ะ แต่ว่าแอดการนั่นบ่ถือก็เลยนับหนึ่ง
นับหนึ่งใหม่
โอ้ เอาพี่น้องแคปไว้จดไว้เด้อค่ะเด้อ แนวทางของแอดการ์เนาะค่ะ
อันนี้ความฝันนะครับ
ความฝัน
เอาตัวเดียวครับ
เอาตัวเดียว
เดี๋ยวผมจะให้ตัวเดียวงวดก่อนนี่มา
เล ขเชือกนี่รอก่อนแม่นบ่ค่ะ
เลขเชือกนี่ประมาณ5 โมงได้แท้แน่นอนครับ5 โมงเย็นนี่ได้แน่นอน
อืม ค่ะ อันนี้เอาฝันแอดการ์ไปก่อนเนาะค่ะ
เครื่องมันตรงกับมันก็มาสูตรพร้อม เห็นเมื่อคืน
โอ้วิ่งสี่เลยบ่แอดการ์
สี่ตัวเดียว
โอ
งวดก่อนนี่วิ่ง้สามตัวเดียว
จ้า
มาบนมาล่าง
โอ้ อ
งวดืนี้สี่ตัวเดียว
ม นี่ตัวเดียวเด้อพี่น้อง แคปไปจดไว้เด้อค่ะเด้อ
รวมแล้ว 14งวดเทียบย้อนหลังนี่14งวดหลุดหนึ่งงวด
ค่ะ
ตัวเดียวโคโล
จ้า เอานี่เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ชอบค่อยตามเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางแอดการ์ ฝันแม่น เอา ค่ะ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะแอดการ์สำหรับแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะ
ครับผมเป็นแนวทางความฝันครับ
จ้า
ครับสวัสดี
ให้มันมานำกันเด้อค่ะเด้อ
มันๆครับผมให้ได้สามตัวนะครับผม
<chuckles> ค่ะสวัสดี